แต่ว่าพวกนายต้องให้คริสตัลกับฉัน เหล็ก เนื้อสัตว์ และพืช ทั้งหมดที่ฉันพูดมา พวกนายต้องขายให้ฉันในราคาที่ต่ำกว่าตลาด 80% 80% งั้นเหรอ ฮ่าฮ่า ดีดี งั้นฉันจะขายให้นายเอง ไม่มีปัญหา พวกเรามีวัตถุดิบเพียงพอ ขอแค่นายนำอาวุธที่มีคุณภาพมาให้พวกเรา100อัน ก็เป็นอันตกลง นอกจากนี้ นายยังจะได้เป็นผู้อาวุโสของฐานทัพนี่อีกด้วย และนายก็จะได้รับการวิวัฒนาการ เฮ้นาย ไปเตรียมที่พักให้พวกเขา ครับ พี่ชาย เมื่อกี้นี้พี่ดูเท่มากเลย หยางฟัง นี่นาย มั่นใจงั้นเหรอ ว่าพวกเราจะอยู่ที่นี่ พวกนั้นมันไม่ใช่คนดีนะ แน่นอน ผมรู้ แต่ว่าตอนนี้เย็นเย่เธอบาดเจ็บอยู่ เธอไม่ควรที่จะขยับ เพราะงั้นผมก็แค่ใช้โอกาสตอนนี้เพื่อใช้ประโยชน์จากพวกมัน ยังไงซะ พวกมันก็ให้สิทธิ์ในการเข้าถึงคริสตัลคอร์ทั้งหมด จับตาดูไอ้เด็กนั่นเอาไว้ รอให้มันสร้างอาวุธให้พวกเราเสร็จ จากนั้นก็จับตัวเพื่อนของมันมาเป็นตัวประกัน และจากนั้นเราก็จะให้มันสร้างอาวุธให้พวกเราไปจนมันตายเลย บังคับมันเพื่อให้สร้างอาวุธให้พวกเรางั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เสือดาว แกนี่มันเลวจริงๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเราได้จัดเตรียมที่พักเอาไว้ให้แล้ว ตามผมมาเลย นาย เดี๋ยวก่อน คุณลีโอได้จัดเตรียมวัสดุให้เรียบร้อยแล้ว เพราะงั้น นายไปที่โรงตีเหล็กได้ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าพวกมันจะรอบคอบมันสินะ มันต้องการแยกฉันออกจากเพื่อน เพื่อจะใช้เพื่อนฉันเป็นตัวประกันในการขู่ นี่คงจะเป็นแผนของพวกนายงั้นสินะ พี่ชาย พี่จะไม่ไปกับพวกเราจริงๆหรอ หนูอยากให้พี่ไปด้วยนะ สมบัติของพวกเรา ถ้านายอยากเห็นแล้วก็ นายสามารถมาได้ มันไม่เป็นไรหรอก ไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวพี่ก็กลับมาแล้ว โอเค นี่คือคริสตัลสีเทา 5,000 อัน คุณเสือดาวต้องการให้นายลองดูก่อน แล้วถ้านายทำไม่ได้แล้วก็ นายและเพื่อนของนายจะถูกโยนออกไปเป็นอาหารของพวกซอมบี้ข้างนอกนั่น นี่ มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคริสตัลทั้งหมด ดูเหมือนว่าพวกนี้จะมีอาวุธเยอะเลยสินะ ถ้าไม่งั้นแล้วก็ ในเวลาอันสั้น พวกเขาจะไม่สามารถที่จะเก็บคริสตัลได้เยอะขนาดนี้หรอก เฮ้ ตรงนั้นมันมีวัสดุอยู่ ถ้านายใช้ประโยชน์มันได้ นายก็เอาไปใช้เลย มันคือของที่ระลึกของพี่ชายฉัน เขาได้มาหลังจากที่เขาทำการต่อสู้ ถ้ามันมีประโยชน์แล้วก็นายสามารถใช้มันได้เลย ของที่ระลึกงั้นเหรอ นี่มันของที่เป็นคำสาปชัดๆ แต่ด้วยของพวกนี้ ฉันสามารถที่จะสร้างมันให้เป็นอาวุธพิเศษให้กับเพื่อนของฉันได้ ฉันไม่ต้องการให้คนมาจับตาดูฉันในขณะที่ฉันกำลังสร้างอาวุธ เพราะงั้นออกไปรอข้างนอกซะ ก็ได้ แต่จำไว้อย่างหนึ่ง ห้องนี้ถูกสร้างขึ้นเป็นห้องนิรภัย เพราะงั้นแม้แต่ระเบิดก็ยังไม่สามารถเอาแกออกไปได้ ทางเดียวที่จะออกไปจากห้องนี้ได้คือประตูเท่านั้น เพราะงั้นอย่าคิดอะไรพิเรนพิเรนล่ะ เขาสีขาวกลายพันธุ์ First Order Special ฮ่าฮ่า นี่มันของดีทั้งนั้นเลย ทั้งสองอย่างนี่ มันเป็นวัสดุที่หายาก ดูเหมือนว่าคนพวกนี้มันจะไม่รู้ค่าของวัสดุพวกนี้งั้นสินะ ถึงแม้ว่าหินนี่จะมีขนาดเล็ก แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะมันสามารถสร้างพื้นที่จัดเก็บได้ และที่เหลือ ฉันจะสร้างอาวุธ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้สมาชิกในทีม จากนั้นพวกเราก็จะหนีออกจากที่นี่ ดาบยาว ไคซาน เลเวล 10 โล่ เลเวล 1 แว่นสแกน เลเวล 1 ชุดเกราะ เลเวล 1 พื้นที่จัดเก็บ เลเวล 1 อินทรีทะเลทราย เลเวล 1 สร้างอุปกรณ์มาจำนวนมากขนาดนี้ ในเวลาอันสั้น ดูเหมือนว่าจะถึงขีดจำกัดของฉันแล้วสินะ ของมากมายขนาดนี้ ฉันจะต้องเก็บมันไว้ก่อน ถ้าไม่งั้นแล้วก็ พวกนั้นมันจะสงสัย ฉันควรจะเก็บดอกเบี้ยบางส่วนไปด้วย ยังไงซะ พวกมันก็มีของเยอะอยู่แล้ว เฮ้ นี่นาย จะพูดว่าเจ้าเด็กนั่นมันสามารถเปลี่ยนกองขยะให้กลายเป็นอาวุธได้งั้นเหรอ เขามีความสามารถที่หายาก จากนี้ไปเขาจะทำงานให้กับพวกเรา แต่ว่านะ ผู้หญิงที่มากับเขาสวยมากเลย และยังดูเด็กอีกด้วย ถ้ามีโอกาสแล้วก็ ฉันจะลองเล่นกับพวกเธอสักหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าแกกล้าแตะต้องเพื่อนของฉันแล้วก็ ต่อให้แกเก่งมาจากไหน ฉันก็จะฆ่าแก